สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ wangkham family ครับวันนี้นะครับอีกงานหนึ่งของเราก็คือ สิสูบน้ำใส่สาป่าครับผมใส่หนองปลาครับเพราะมันอยากแห้งครับเดือนเมษามันห่อนนะครับผม ก็เลย มาสูบน้ำเลยนะครับผม เตรียมอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ของเรานั้นตั้งไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ เตรียมเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับ สำหรับหน้าบ้านผมก็จะมีนี่ครับ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ สามารถสูบน้ำถ่ายเทไปทำการเกษตร คือทำประมงเลี้ยงปลาลำจืดได้นะครับถ่ายเทได้ ครับเป็นลำน้ำของหมู่บ้านนะครับ ที่ดินบริจาคนะครับ ให้หมู่บ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องเรียบร้อยเลือดต่อท่อครับ นี่แหละครับ ก็จะดูดนะครับ สูบน้ำเนี่ย ผ่านไปทางบ้านหลังบ้านผมผมมีสระ น้ำโคกหนองนาอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับผม นู่นครับน้าน้านะครับน้าชายทำให้นะครับ ในท่านกำลังวางท่อให้ผมนะครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม นี่ครับเพิ่นวางท่อแล้วครับ ตามไปดูเลยครับ บ่ถึงบ่ เหลือน้อยเดียวเนาะ บ่มีซ้ำท่ออยู่เฮือนก็ได้ เอาเอาเอาล่างบ่ได้บ่ สังกะสีบ่ได้บ่ สังกะสีมีอยู่ได้ทั้งน่ะ เอาสังกะสีก็ได้ตัวจังบ่ได้ย่างลัดทง น้อยเดียวติ นี่ครับเดี๋ยวจะสูบน้ำลงไป ในบ่อปลาของเรานะครับ ให้อาหารปลาก่อนปรากฏว่าท่อมันไม่ถึง ต้องไปเอาอีกเนาะ อีกสองท่อน พอดีข่อยให้อาหารปลาถา นะครับ กระเทือนเนาะคำนวณพิษ นี่ครับบ่อปลาผมนะครับ เดี๋ยวจะให้อาหารก่อน นะครับเนี่ยถ้ามันได้ยินเสียงผมมามันก็จะบอดนะพี่น้อง มันสิบอดรัดเลยครับปลา โอ้โห กล่องกระทรายเลยพี่น้องเด้อ ครับให้อาหารปลาก่อน ดูดิว่าจะมีปลาไหม มีปลาขึ้นกินเนี่ยผมบอนั่นดีครับ ขึ้นกินแล้วครับ มีปลาดุกปลาบึก ปลาสวายปลาช่อนนะครับในนี้ ครับผมพี่น้อง กุบกิบกุบกิบนะครับกิน ให้อาหารผมให้อาหาร ปลาดุกกับอาหารปลา กินพืชนะครับ ผสมกัน ให้เพิ่นกิน เดี๋ยวสิสูบน้ำมาให้เพิ่นครับน้ำ จนจะเป็นขี้ตมแล้วครับผมแห้ง แห้งแรงมากฝนตกสามสี่วันก็ไม่ตกแถวนี้ พวกน้องหน้าผม ดูปลานะครับดูปลา ลมอยู่พี่น้องลมบีบีอยู่แต่มันบ่ตกครับ ครับหัวหัวปลาบึกผมบุ๊บบุ๊บบุ๊บขึ้นมากินนะ ปลาบึกแน่ปลาดุกแน่ครับปลาดุกอุย ซื้อมาจากวัดพระธาตุพนมได้มาปล่อย ปล่อยให้เขาอยู่นี่แหละเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่ครับหลายตัวอยู่ พูดเนาะตัวมากินรูป ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ครับบรรยากาศโคกหนองนาผมมื้อนี้ครับ ลมพัดบีวีครับกล้วยหอมกล้วยหยังผมก็ใหญ่แล้วครับตอนนี้พริก มีผลผลิตแล้วนะครับเดี๋ยวจะสูบน้ำใส่โคกหนองนาก็มันแห้ง มันแห้งครับ เดี๋ยวปลาสิตายเนาะ เดี๋ยวปลาจะเป็นโรคสูบน้ำมันก่อนมีลมนะครับวันนี้มีลมแต่ว่าบ่มีฝนจักเทื่ออยู่นี่นะ เดี๋ยวสูบน้ำขึ้นมาให้มันเต็มสางเลยนะ บ่เต็มนอกเอาขึ้นมาจักหน่อยจักศอกนึงจักได นะครับ อ้าวหว่านอาหารให้เพิ่นอีกก่อน สัตว์ก็เหมือนกับมนุษย์ครับเขาก็ต้องการอาหารเนาะ ดีอย่างสัตว์นี่มันบ่ต้องไปหาหมอคือมนุษย์เรา <laughs> สัตว์นี่ดีอย่างไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับผม มันบ่ค่อยเป็นโรคปานใด ให้อาหาร ก็เอาท่อมาเพิ่มแล้วครับผมพี่น้อง เมื่อกี้มันบ่ถึงครับ เรียบร้อยเลยครับหน้าเราเฮ็ดให้ยางคักเลย น้ำก็สิโดดลงสาผมนี่แหละครับผม ตอนนี้ให้อาหารปลา เอาละครับคุณนะครับคุณเรียบร้อยแล้วมัน อ่าครับตอนนี้ก็จะเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันใส่ก่อนพี่น้อง ปลุกไอ้พริกมาดูแม่นี่พริกมาดูทำนี่พริกมันเบิ่งหนัง
หนังบ่
ซื้อซื้อเน็ตนะซื้อเน็ต
โอ้
บ่คอยคอยมีเน็ตที่เครื่องคอยซื้ออันโปรโมชั่นหนังนะ
เออ
ในเน็ต
เป็นในน่าเบิ่งละ
Netflix เนี่ยเป็น Netflix เติมเบนซินเข้าไปมืออาชีพแล้วครับ เจ้าของสวนฝรั่งสี่สิบไร่นะครับ ขายทุกปีนะครับสวนฝรั่งมันฝรั่ง potato อะไรต่างๆที่เรากินอยู่นี่ครับเลเลยนะครับอันไหนผมเฮ็ดนี่บ่เป็นครับผมรับรองบ่ขึ้นแน่นอนครับนี่ครับเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อต้องเอาน้ำมาลองมันพร้อมเลยแต่มันบ่ขึ้นครับผมโอ้สวัสดีครับท่านหัวหน้าช่างโอ้ยอันสิสูบน้ำใส่สาโคกน้องหน้าครับผมจานปลาบึกตายปลาบึกข่อยกำลังใหญ่ใหญ่อยู่ได้ปลาบึกฮะเออมันหันเหลือหน่อยนึงเหลือสามสี่ตัวนึงปล่อยมาปล่อยจักตัว
ปลาสวายคืออันเบาต้มเป็นเลี้ยงมันบ่กินปลาหน่อย
เออมัน
บึกนี่กินปลาหน่อย
บ่ปลาสวายมันเป็นกินปลากินพืชนะมะ
แต่ปลาสวายอันที่ว่าเอายากใส่เอาเอาแหกับว่าน
มันปัก
โอ้มันปัก
มันปักปลา
เออมันมีเงียงเลย
อ่าปล่อยอันปลาน่ะเด้ออีกอันหนึ่งเด้อประสบความสำเร็จเขาฉันสนับสนุนเจ้าเลี้ยงเด้อเขาเป็นเจ้ามีสาปลาสลิดใหญ่ขนาดเลยปล่อยเอามาลงลองเบิ่งหาสิบโตไหมเมื่อข่อยไปวิดน้ำในสาน่ะโอ้ห้าวสี่นิ้วนี่ซ้ำเขาขายได้เลยไหมเออมันเป็นสายพันธุ์กับปลากระเดิดนะบ้านเฮามันอยู่ได้ไปมาวินิจฉัยเบิ่งแล้วโอ้สายพันธุ์เดียวกับปลากระเดิดเป็นไงคือบ่หมุนบัน
เอ๊ะข้ายังมาเนี่ย
สวนกลับบ่รอสักหน่อยนะครับผมต้องเกิดการอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่ครับเอาละมาทางเข้าแล้วเปิดว่าวแล้วบ่โซกอัพมันมีสายรุดได้นี่สายยังรุดบ่เกี่ยวกันบ่
ดับมันสายปิดมัน
อืมใกล้แล้วครับพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นครับอื้ออื้อคืออยากตุดๆอยู่เอาหน่อยหนึ่งเอาเอา
มันกระดูดปลา
รุ่นครับพี่น้องรุ่นเอา
เป็นหยังวะ
น้ำมันบ่ลงหมด
ลงไปดูดปลาเถาแดงอยู่
อ่า
ดูดปลาอันอ้อมของเพิ่น
ตอนนี้ก็สูบน้ำโอ้นะครับได้เยอะพอสมควรแล้วครับใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าคลองไส้ไก่ก็ไม่ได้กว้างนะครับ หลุมนี้ก็ ประมาณสามคูณสี่เมตรนี่แหละครับ ข้างบนมันห้าเมตรอยู่แต่มันขุดลงไปแล้วมันเล็กลงไปเรื่อยๆปลาผมก็จะอยู่ได้อีกนานเลย เมื่อกี้คิดว่าฝนจะตก แต่ฝนไม่ตกแล้วก็ใช้วิธีนี้เลยครับ ท่อสามนิ้ว สองนิ้วครึ่ง
บ่ต้นไม้ชนิดไหนก็เป็น
อ่า นี่ครับ แล้วได้จังหวะดีๆจะเอากุ้งฝอยมาเลี้ยงนะครับผม
กระซังมันเป็นกระซัง
แต่ช่างมันบ่ใหญ่เลย
ใช่เหรอ
ปล่อยกินดินที่ตั้นเราเลี้ยงตามในบ่อเลยได้ให้มันกินดินกินนะแต่สร้างมันค่าแยงบ่ค่อยใหญ่ เรากั้นเอาก็ได้มันแคบๆนี่
อันกับบ่ทันแล้วป่าไปเบิดแล้ว
เอาแยงกัน
อืมสิเบิดแล้ว
น้ำเบิดปะ น้ำไม่ขึ้น
น้ำเบิดหรือน้ำมันเบิด ไปเบิ่งหนู